ครับ สวัสดีครับ อ๋อ วันนี้เราก็มาอยู่ ไปงานกับเจ้าส้มลายนะครับ พอดีวันนี้มาทอยดิน ทอยดินตรงไหนที่มันขาดตรงไหนที่มัน ในพอดีรถพ่วง รถพ่วงก็เอาหินมาลงนะ มีข้อเกษตรมาวิ่งด้วย อากาศร้อนมากครับ ร้อน ร้อนมาก แอร์ทำงานหนักมาก จนในรถไม่ค่อยเย็นเลย อากาศร้อน เอาแบบออกครับ ก็เอาหินลง เอาหินลงแล้วจะจะ ยังไงอะเนี่ย จะจะเอาหินลงตรงโน้นจะไปเทคานยังไงล่ะทีนี้ โอ้โอ้ตะปูเด้อลูกพี่เหยียบไม้อะตะปูเด้อ โอ้ไม่กล้าเบียดมาทางนี้ครับ เบียดก็ไม่เป็นไรนะก็เทคานแล้ว โอ้ ถอยตรงอย่างเดียวครับ เทติดกองดินฝั่งโน้นเลยป่ะ อ๋ออ้าวดำเลย อะไรอะ ตัวล็อก ยิงไม่ได้ โอ้เอาสูตรนี้เลย เอาสูตรลวดมัดด้วยบอกโอ้ แทนที่จะซ่อมเนาะ ยกนิดเดียวก็ลงหมดแล้วครับหินใหญ่ ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องยกหมด เออ อ๋อวางน้ำลงเลย ถอยโยกประมาณสักสามรอบแหละถึงจะได้นะ โอ้ร้อน แอร์ไม่ทำงานเลยครับ แต่ว่าน้ำยาหมดก็ไม่รู้ ว้ายว้ายว้ายสายสายสายลืมดูสายวะ เออสายขาดเด้อ หิ้วไม้แล้ว เก็บแล้วครับ แค่เทคานแล้วก็โยนหินลง งานเกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ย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 ฝาท้ายบิดเบี้ยวเด้อ อ๋อเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไป เออ เอ้ย โอ้ โล่ง ฮะ <laughs> ปอบุรีรัมย์ หนีบมือเด้อลูกพี่เด้อ เมื่อกี้เขาโยกสามรอบ คันนี้จะเอาแค่ รอบเดียวจบอ่าสงสัยจะได้เหยียบปูน เหยียบไหม เออชนไป
สู้คันขาวไม่ได้เลย
คันนี้สงสัยจะได้เหยียบปูน
เหยียบแน่นอน
เหยียบแน่นอนมันเอาครั้งเดียวให้ได้ไงปกติมันต้องโยกประมาณสามรอบอ่ะ
คันขาวเมื่อกี้พอดีเลยเนาะโยกอย่างนี้
สามรอบ
อันนี้กินไว้นานเกินเนาะ
นั่นแหละ
มันก็ยากตัวเองตัวนี้
ยากแหละครับเหยียบไปเลยแล้ว ไม่งั้นก็ให้คนงานไปย้ายปูน <laughs> อ้าว แบบไหนแบบไหนเอา
เอาคนคนละ ความคิดคนละหัว
อ่า อ้าวไป
โอ้สู้คันมิเตอร์ไม่ได้แล้วนี่ โอ้
ชนแล้ว ชนไม้แล้วขูดแล้ว ถลอกสีแล้วกันชนอ่ะ ว้าเฉียวนิดเดียวอ่ะ เฉียวนิดเดียวเฉียวนิดเดียว นี่แหละ ประสบการณ์มันจะเริ่มสอนเรื่อยๆ ตอนครั้งแรกมันก็จะอย่างนี้แหละพอขับขับไปเมื่อที่นี้ก็รู้แล้ว อ่า โอ้ย เหยียบไอ้เกี่ยวกะ <laughs> เกี่ยวพ็อกเก็ต <laughs>
แล้วทำไมคันเมื่อกี้เขาโยกแค่สองรอบเองเขาไปได้เลย
โอ้นะครับประสบการณ์เขาเยอะ
อ๋อประสบการณ์เขาเยอะ
ประสบการณ์เขาเยอะใช่
อ๋อ
เขารู้ว่ามันต้องตีวงขนาดนี้
แล้วเขาก็โยกอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วเขาก็โยก
อีกสองรอบ
สองรอบสามรอบ
ลูกก็พ้นพอดี
พ้นพอดี อันนี้คือจะเอาแบบทีเดียวให้มันได้เลยไง มันไม่ได้ เห็นไหมพอไปแล้วทีนี้ก็คาแล้วทีนี้ ตัดสินใจไม่กล้าตัดสินใจไปแล้วไปเลยเหยียบก็เหยียบไปเลยเหยียบปูนมันไม่เป็นไรเด้ เออ
แล้วไม่ได้ยินอะไรปกปกปก แบบเหรอ
อืม
กระจกไม่เหมือนกันหรือเปล่าครับอาจารย์ชาย
ไม่ใช่
<laughs>
ไปเลยก็ลากปุ๊ดเดียวออกไปเลยอ่ะโอ้มัวแต่ลังเลอะไรวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออ
แล้วถ้าผมให้มาถอยลงนี่มันจะกล้าไหมล่ะ
ไม่ ถ้าคันขาวได้อยู่
แล้วถ้าคันนี้นะ
คันนี้สงสัยจะยากหน่อย
อ่าตะเพชรเดี๋ยวไหลลงนะ อ่าตะเพชรตะเพชร อ๋ออ๋อเบรกไม่อยู่เด้อตะเพชรเหยียบเด้อ
อ้าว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  ล็อกดันลูกแล้วทีนี้ แล้วก็ปลดล็อก โอ้นี่นี่ไงว่าเขาไม่แน่ไง พอเขาดันลูกมาทีนี้ก็พ้นแล้วทีเนี้ยสบายสบายแล้ว เอ เห็นไหมพ้นเลยพอดีเลยปิ้วเห็นไหม เมื่อกี้ถ้าลากออกไปนี่เหยียบปูน พอดีเขาเลยบอกบอกว่าล็อกลูกแล้วให้ถอยดันมาโอ้แจ๋วครับ เกือบเหยียบปูน
คนคนขับที่
คนคนคนขับไปเนี่ยวิกเตอร์เขาไปบอกว่าล็อกลูกแล้วก็ถอยดันมา
อ๋อ อืมพ้นพอดีเลย
พ้นมันก็จะพ้นพอดีเออ
ก็ตอนแรกก็ไม่ลงจากรถมาดูเขาถอยยังไงเนาะ
ไม่ลงหรอกครับ
คิด
ร้อน
คิดว่าตัวเองแน่อย่างงี้เหรอ
อากาศร้อนอากาศร้อน <laughs> ลงจากรถมาร้อนอันนี้แอร์ไม่ทำงานแล้วนี่เดี๋ยวเขาดูไปฉีดล้างดูถ้าแอร์ไม่ทำงานก็แปลว่าน้ำยาหมด
<laughs> น้ำยาหมดครับ
ต้องไปเติมน้ำยาแล้ว
น้ำยาแล้วก็ล้างแผงแอร์ครับ
ไม่ต้องล้าง
ล้างครับล้างครับ
แผงเนี่ยแผงข้างล่างแผงร้อนเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ล้างหน่อยเถอะเขาจะให้น้ำยาไอ้มีน้ำยาเขาล้างอ่ะ
ล้างล้างอยู่ ฉีดน้ำล้างนี่แล้วจะไปล้างน้ำยาอะไร อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับกับการลงหินงานก็คงจะแค่นี้แหละกลับบ้านแล้ว
อันนี้ไม่ใช่รถบริษัทนะเออ
รถร่วม อ่ามีการลงมาเคาะเว้ย โอ้ เสร็จแล้วครับติด